สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่channel นะครับ Ford by จี ที กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Next Gen Wildtrak นะครับ ก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับก๊อฟก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของก๊อฟให้ด้วยครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้า Ford นะครับ เป็นตัวใหม่ของตัว Next Gen นะครับ เรามีชุดแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พี่นัทเลือกใส่เป็นกระจังหน้า Ford นะครับ ตัวหนังสือสีดำนะครับ ตัดด้วยสีขาวนั่นเองนะครับ เพื่อเข้ากับตัวรถสีดำดูโดดเด่น แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ตัวโคมไฟหน้านะครับ ไฟของตัว Wildtrak นะครับ จะได้เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ ทั้งไฟสูงไฟหรี่ไฟต่ำนะครับ ทั้งหมดเลย Daytime Running Light ก็เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับ โดดเด่นสวยงามแล้วก็สะดุดตามากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างของตัวรถนะครับ ไฟตัดหมอกก็ได้เป็นไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี แล้วเช่นกันนะครับ ให้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เลยนะครับ ทัศนวิสัยก็ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตัวคางของตัว Wildtrak นะครับ ก็จะได้เป็นคางสีบรอนซ์นั่นเองครับ แล้วก็พร้อมหูลากจูงสีดำนะ สองจุดใส่มาให้จากโรงงานเลยนะครับ มีหูลากจูงแล้วนะครับในตัว Next Generation ด้านฝากระโปรงด้านหน้านะครับ พี่นัทก็เลือกติดสติกเกอร์นะครับ แนวนี้ก็จะคล้ายๆของตัว Raptor นะ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือ Ford นะครับ สีขาวเข้าไปนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะฮะ ตัดกับสีดำนะ ดูสวยงามดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับยังใส่ตัวครอบไฟหน้านะครับ มีครอบไฟหน้ามาให้แล้วนะครับ ตัว Next Gen ของแต่งมาแล้วนะครับครอบไฟหน้านะ ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็ดูสวยมากขึ้นนะครับ แล้วมาด้านข้างกันครับ ตัวด้านข้างตัวรถนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็เป็น body เดิมของตัว Next Generation นะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะ ตัวล้อเดิมของตัว Next Generation นะครับจะเป็นตัว Max สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น Max ยี่สิบ ครับ ใช้เป็นลาย Marvel นะ สีดำตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวยางใช้เป็นยาง AT ครับของ Cosmic Tri นั่นเองนะครับ เป็นรุ่น Raptor AT ซีรีส์ของยางนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับ หกสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ใช้เป็นซีรีส์นี้นะครับ ดอกยางก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็ถูกยกเพิ่มขึ้นอีก สอง นิ้วนะครับ จากความสูงเดิมของตัวรถนะครับ ในระบบเรื่องของโช้คช่วงล่างนะครับ เรื่องของปีกนกแล้วก็โช้คใช้เป็นของเดิมของตัวรถเลยนะครับ รุ่นใหม่นี้เปลี่ยนโช้คอัพเป็นแบบ monotube ให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะครับ โลโก้ของตัว Next Generation ก็จะใช้เป็นโลโก้ทรงนี้นะครับ ตัด Wildtrak เนี่ยจะตัดด้วยสี Metal Grey นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเทอร์โบเนี่ยใช้เป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความดุดันให้กับตัวรถมากขึ้นครับ กระจกข้างนะครับ ก็ได้เป็นกระจกข้างที่จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ แล้วก็สีของตัวกระจกเนี่ยจะเป็นสี Metal Grey นะครับ ดูเป็นสี metallic นะครับ ดูความหรูหรามากขึ้น มาต่อกันที่ตัวบันไดข้างครับ บันไดข้างของตัวรถ Next Generation นะครับ ก็จะมี texture หรือว่าผิวสัมผัสที่ดูหยาบนะครับ เพื่อให้การขึ้นลงเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่องระบายน้ำนะครับ ระหว่างบันไดที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้การระบายน้ำนะครับต่างๆ เวลาลุยน้ำเนี่ยก็จะทำได้ดีมากขึ้นด้วย ตัวชายบันไดด้านล่างนะครับก็จะใส่เป็นสแตนเลสเข้าไปนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถตัวบันไดนั่นเองนะครับในรุ่นของ Wildtrak แล้วก็สติกเกอร์ครับด้านข้างนะครับพี่นัทก็เลือกใส่เป็นสติกเกอร์นะลายโคนเป็นตัวอักษรคำว่า Ranger นะครับเป็นตัวสีเทานะครับตัดกับตัวรถสีดำนั่นเองนะครับดูสวยงามมากขึ้นนะครับในเรื่องของสติกเกอร์เนี่ยก็สามารถออกแบบได้ถึง สี่สิบ ลายด้วยกันเลยนะครับพี่นัทใส่เป็นแบบนี้นะครับก็ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามมากแล้วครับมาที่ด้านบนครับด้านบนตัวราวหลังคานะครับตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นราวหลังคาที่มีให้ใน Wildtrak ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะครับสามารถติด rack ขวางเพื่อบรรทุกของด้านบนได้นะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับตัวใหม่นะตัว Body Wildtrak ของตัว Next Gen นะครับก็มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับติดตั้งให้ได้เรียบร้อยเลยครับในเรื่องของ Sport Bar นะครับของ Wildtrak Next Generation นะครับดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตว่าจะมีการเว้าของตัว Sport Bar เอาไว้นะครับเพื่อให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานนะครับหรือว่าการ Adventure นะครับจะเป็นแคมป์หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือช่างก็สามารถติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้องเจาะตัวถังแล้วนะครับตัวนี้อำนวยความสะดวกให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นในส่วนของไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายเดิมของตัว Wildtrak เนี่ยจะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นเซต แอล อี ดี เลยก็คือไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับไฟหรี่ แอล อี ดี นะครับส่วนไฟที่เป็นหลอดฮาโลเจนก็จะเป็นตัวไฟถอยแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับยังเป็นหลอดแบบเดิมอยู่ในส่วนของไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับก็ทำให้มองเห็นในตอนกลางคืนนะครับชัดเจนมากยิ่งขึ้นมอบความสวยงามนะครับแล้วก็ความหรูหราให้กับตัวรถครับ สังเกตตัวฝาท้ายนะครับของตัว Next Generation นะครับตัวนี้นะครับบอดี้มันจะถูกตีนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับทำให้กระบะของตัว Wildtrak Next Generation เนี่ยดูใหญ่นะครับแล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของโลโก้ของตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งกล้องมองหลังนะครับมาจากโรงงานนะครับซึ่งกล้องตัวนี้ก็มีความชัดเจนสูงครับพร้อม Dynamic Guideline ซึ่งจะขึ้นกับตัวจอใหม่ Sync โฟร์ เอ ในตัวรถเลยนะครับแล้วก็กันชนท้ายครับ กันชนท้ายของตัว Next Generation เนี่ยก็จะมีนะครับเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดมาให้นะครับในรุ่น Wildtrak Turbo เดี่ยวนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานเลยนะครับผมการเปิดฝากระโปรงท้ายของ Wildtrak Next Generation นะครับก็จะได้ฝากระโปรงที่เป็นฝากระโปรงช่วยผ่อนแรงนั่นเองนะครับ นะฮะซึ่งจะมีเขาเรียกว่าน้ำหนักที่เบามากๆในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็สามารถที่จะใช้รถกระบะ Ford Next Generation นะครับได้อย่างง่ายดายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับช่วงกระบะท้ายนะครับที่ลดบริเวณนะครับตัวซุ้มล้อเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับทำให้สามารถขนของได้มากขึ้นนะครับแล้วก็รองรับเขาเรียกว่าพาเลทไม้มาตรฐานนะครับในการที่จะขนของขนสินค้าเนี่ยบนพาเลทแล้วใส่เข้าไปที่ตัวท้ายกระบะได้เลยนะครับทำให้การขนส่งหรือว่าลูกค้าที่ซื้อไปทำธุรกิจนะครับเพิ่มรอบเพิ่มกำไรให้ได้มากขึ้นนั่นเองครับตัวกระบะท้ายของตัว Ford Next Generation นะครับ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างให้แล้วนะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับลูกค้าที่ไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวเนาะเด็กๆลูกหลานจะขึ้นกระบะท้ายนะครับก็ไม่ต้องมาเหยียบล้อกันแล้วนะครับสามารถที่จะเหยียบตรงนี้นะครับขึ้นได้อย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับ ช่วงล่างท้ายแบบใหม่ของตัว Ford Next Generation นะครับจะเป็นช่วงล่างท้ายแบบแหนบซ้อน แต่ว่าการยึดจุดตัวโช้คเนี่ยนะครับจะเป็นโช้คอัพแบบไขว้นะครับซึ่งจะยึดอยู่นอกแชสซีแล้วนะครับตัวนี้ตัวโช้คนะครับจุดยึดมาอยู่นอกแชสซีแล้วนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะเข้าไปข้างใน ตัวนี้จะเป็นตัวแชสซีเนี่ยตัว Ford เดิมเนี่ยตัวยึดโช้คมันจะอยู่ด้านในนี้ครับตัวนี้มันจะถูกย้ายมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับพอจุดยึดมาอยู่ตัวนอกแชสซีแล้วนะครับ ทำให้เรื่องของระยะยุบของตัวโช้คนะครับมีระยะยุบ มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ feel การขับขี่ในห้องโดยสารการขับกระบะ Next Generation นะครับจะมีการขับขี่ที่ใกล้เคียงกับรถซีดานมากยิ่งขึ้นนะครับงั้นจะเป็นรถกระบะที่เหมาะสมที่จะเป็นอเนกประสงค์ใช้งานในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะพาไปดูด้านในของตัวรถนะครับว่า Ford Wildtrak Next Generation นะครับมีอะไรให้ภายในตัวรถบ้างครับในส่วนของกุญแจนะครับตัวใหม่ของ Ford Next Generation จะได้เป็นกุญแจนะครับ Smart Key Keyless แบบนี้นะครับคือสามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้โดยที่เราไม่ต้องกดตัวกุญแจนะครับเราแค่พกกุญแจไว้แบบนี้นะครับถ้าจะล็อกตัวรถนะก็แค่แตะตรงประตูนะครับจะมีสีสี่เหลี่ยมอยู่แบบนี้นะครับแตะไปแค่นี้นะครับรถก็จะล็อกแล้วนะครับ นี่ฮะขึ้นไม่ได้แล้วนะเวลาเราจะปลดล็อกตัวรถนะครับพกกุญแจไว้ครับแล้วก็มือมาสอดนะฮะเราก็สามารถที่จะ เปิดประตูนะครับขึ้นรถได้แบบนี้เลยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่มากขึ้นครับในส่วนของเบาะตัว Wildtrak Next Gen นะครับจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับซึ่งปรับคู่หน้าเนี่ยจะปรับได้ถึงแปดระดับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับวิธีปรับก็จะแบบนี้ครับนะฮะตัวนี้คือปรับเบาะนะครับปรับขึ้นปรับลงนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับเดินหน้าซ้ายขวานะครับตัวนี้ปรับพนักพิงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวดันหลังนะครับเพิ่มตัวดันหลังมาอีกสองทิศทางนั่นเองนะครับ ก็ทำให้การขับขี่นะครับของผู้ขับขี่เนี่ยปรับได้อย่างลงตัวกับสรีระของผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะตัดด้วยโลโก้ของ Wildtrak เป็นตัวด้ายสีส้มนะครับเป็นเอกลักษณ์นะโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากขึ้นครับทรงของเบาะก็จะเป็นทรงแบบสปอร์ตนะครับโอบกระชับร่างกายนะครับทำให้การขับขี่นะลดอาการเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบปรับกระจกของตัว Wildtrak นะครับหรือว่า Next Gen ทั้งหมดเลยก็จะถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะปรับกระจกด้านขวาเราก็กดตรงนี้นะครับให้ไฟมันขึ้นนะแล้วก็กดลูกศรนะครับตัวนี้ปุ่มพับกระจกตัวนี้เป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มขึ้นลงอัตโนมัตินะครับที่ตัวบานคนขับนะครับผมการเปิดไฟนะครับของตัว Ford นะแต่อยู่ตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับนะบิดตรงนี้นะครับปิดไฟนะเปิดไฟหรี่นะครับเปิดไฟระบบออโต้ซึ่งจะเปิดปิดไฟให้เองอัตโนมัติตามเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟเองนั่นเองนะครับเราเปิดไฟของเราเองก็ทำตัวนี้ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับในส่วนของปุ่มนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มความสว่างของ display หน้าจอนะครับ ครับหน้าจอตรงนี้นะก็จะปรับเพิ่มความสว่างได้นะครับ ผ่านปุ่มตัวนี้ส่วนปุ่มระดับตรงนี้จะเป็นการปรับระดับโคมไฟหน้านั่นเองนะครับปรับได้ถึงสี่ระดับนะครับก็ใช้ในเวลานะครับรถกระบะมีการบรรทุกหนักๆหน้าเชิดขึ้นไปนะครับไฟมันจะเหินขึ้นข้างบนแล้วก็สามารถปรับระดับของโคมไฟเพื่อกดให้ไฟลงมาที่ถนนนั่นเองนะครับทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ตัว display หน้าจอนะครับ Display หน้าจอกลางตัวนี้นะครับก็จะได้เป็น display หน้าจอที่มีขนาดนะครับเป็นดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับพร้อมเป็นจอสีทั้งหมดนะครับไม่มีเข็มแล้วนะครับการใช้งานก็จะสังเกตได้ง่ายนะครับสัญลักษณ์ต่างๆเป็นตัวใหญ่แล้วก็มองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็พวงมาลัยของ Ford นะครับก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ multi function นะก็สามารถควบคุม display หน้าจอนะครับควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงต่างๆนะครับตั้งค่า Cruise Control เนี่ยผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับลดการละสายตาจากท้องถนนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นแถมตัวพวงมาลัยนะครับยังสามารถที่จะปรับระดับได้ถึง สี่ ทิศทางแล้วนะครับในรุ่น Next Generation นะครับก็คือจะสามารถที่จะปรับขึ้นลงแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงเข้านะครับเนี่ยยืดเข้ายุบเข้ายุบออกแบบนี้นะครับทำให้การขับขี่ในรถ Ford Next Generation นะครับไม่ว่าลูกค้าจะเป็นผู้หญิงนะครับผู้ชายนะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสูงก็สามารถที่จะปรับเบาะแปดทิศทางแล้วก็พวงมาลัยสี่ทิศทางให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นครับในส่วนของระบบปัดน้ำฝนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็มีระบบปัดน้ำฝนออโต้ให้แล้วนะครับเท่ากับมีทั้งเปิดไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ก็สามารถเลือกเป็นออโต้ได้นะครับหรือว่าเลือกเป็นหน่วงเวลาก็สามารถตั้งค่าได้ตามที่ลูกค้าสะดวกได้เลยครับในส่วนของหน้าจอกลางนะครับก็จะเป็น Sync โฟร์ เอ นะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะรองรับตัว Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อแล้วนะเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานแล้วก็ในส่วนของที่ชาร์จของตัว Ford Next Generation นะครับก็จะมีตัว Wireless Charger ให้นะครับเรียบร้อยเลยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับมือถือที่รองรับ Wireless Charge แล้วยังคงมี Type C แล้วก็ Type A ในการเชื่อมต่อเท่ากับสามารถเชื่อมต่อได้ทุกอุปกรณ์ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับในรุ่นของตัว Next Generation ของ Ford นะครับในส่วนของระบบเบรกนะครับตัว Wildtrak จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับในรุ่น Wildtrak ให้ทุกรุ่นเลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะผู้หญิงก็จะหมดปัญหาในการปลดเบรกมือไม่ไหวนะครับเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วแล้วก็ยังมีระบบการปรับการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดนะครับมีโหมดปกติโหมดประหยัดนะครับโหมดลากจูงแล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองนะครับในรุ่นขับสองก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ แบบเลยนะครับในรุ่นของ Wildtrak ตัวเกียร์ของคันนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์หก speed นะเป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะครับซึ่งตัวเกียร์ก็สามารถที่จะปรับเล่นนะครับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับมีเกียร์ D เกียร์ M ให้เลือกใช้นะครับงั้นก็ลูกค้าที่ซื้อ Wildtrak คันนี้ไปนะครับพี่นัทซื้อไปก็สามารถที่จะใช้เที่ยวได้ทั่วประเทศเลยนะครับลงเขายาวๆก็สามารถมาเล่นเป็นโหมด manual นะครับ เพื่อลดการใช้เบรกนั่นเองนะครับป้องกันอาการเบรกแตกนะครับแล้วก็เรื่องของถุงลมแอร์แบ็กนะครับของตัว Wildtrak ก็จะมีถุงลมให้ถึงเจ็ดลูกนะครับได้ถุงลมเจ็ดลูกเลยก็คือมีตัวด้านหน้านะครับแล้วก็ข้างเบาะนะครับแล้วก็มีเสานะครับเป็นม่านสองฝั่งเลยแล้วก็เพิ่มที่หัวเข่านะครับอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับได้แอร์แบ็กไปเจ็ดลูกนะครับเพิ่มความปลอดภัยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับยังเป็นกระจกนะครับมีเซ็นเซอร์ตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับขับขี่ตอนคืนมีแสงแยงตาเข้ามาที่กระจกนะครับเซ็นเซอร์จับได้ก็จะทำการตัดแสงสะท้อนให้อัตโนมัติ พร้อมกับตัว ยู เอส บี ด้านข้างที่ตัวกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มให้ลูกค้าสำหรับที่ต้องการติดกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็สามารถซื้อกล้องบันทึกมาติดได้เองโดยที่ไม่ต้องเดินสายเลย แปะกล้องเสร็จก็เอาสายชาร์จตัวกล้องที่เป็นลักษณะของ ยู เอส บี นะครับ เสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเดินสายให้วุ่นวายนะ สามารถติดตั้งกล้องได้ง่ายมากขึ้นครับ แล้วก็ตัวที่เท้าแขนนะครับของด้านหน้าจะได้เป็นขนาดใหญ่นะครับ เป็นหนังด้วยนะครับ สัมผัสจะเป็นแบบนิ่มตัดได้สีส้มนะ มีความสวยงาม แล้วก็ช่องเก็บจะเป็นช่องเก็บแบบทรงลึกเลยนะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้ ข้างในนะครับ ก็ยังมีเรื่องของตัวชาร์จนะครับ สิบสอง โวลต์นะ ตัวนี้นะครับ มีอะแดปเตอร์เพิ่มเติมนะครับ เสียบสายเสร็จนะ ตรงนี้ก็ต่อ สายวิ่งออกมานะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ข้างในนะครับ ก็จะมีตัวที่วางกุญแจตัวนี้นะครับ ใช้ในกรณีแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เราจะสตาร์ทรถมันเป็น push start นะ เราก็วางตัวนี้นะครับ ให้ตรงกับสัญลักษณ์รูปกุญแจแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสตาร์ทรถฉุกเฉินในกรณีแบตอ่อนนะครับ ขับออกไปได้นะครับผม แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ Ford Next Generation นะ ก็จะได้แอร์หลังแล้วนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งให้แบ่งเป็นช่องซ้ายขวาด้วยนะครับ ก็จะปรับซ้ายปรับขวาผู้โดยสารตอนหลังก็จะเย็นนะฮะทั่วถึงนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย แล้วก็ยังมีตัวนี้ครับปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สี่ร้อย วัตต์เนี่ยแบบนี้นะครับให้ใช้งานมีปลั๊กไฟบ้านแล้วครับ เอาเนี่ยคำง่ายๆเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ ยังมีตัวชาร์จที่เป็น Type C Type A แถมให้ด้วยนะครับ ทั้งข้างหน้าก็มีให้ข้างหลังก็มีให้ครับ งั้นลูกค้านะครับพี่นัทเลือกรถ Wildtrak คันนี้นะครับไปไปใช้ในครอบครัวนะครับผู้โดยสารที่อยู่ตอนหลังนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการทำงานการชาร์จอุปกรณ์ลูกหลานชาร์จแท็บเล็ตต่างๆนะครับ เสียบชาร์จได้อย่างพอเพียงแน่นอนครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับรถของพี่นัทนะครับเป็น Wildtrak นะครับเทอร์โบเดี่ยวคันนี้นะครับผมราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจที่จะซื้อรถนะครับกับก๊อฟนะครับผมก็โทรติดต่อได้ครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ครับโทรติดต่อได้ตลอดเวลานะครับรับปรึกษาเรื่องของไฟแนนซ์นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับรถแต่งเรียบร้อยส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยครับแล้วก็สุดท้ายครับลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับแฟนๆคลับทุกคนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของก๊อฟนะครับกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อไปครับก็ขอลาไปกับรถ Wildtrak คันนี้ครับ Next Generation ครับ สวัสดีครับ Yeah. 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 Yeah.